ສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່น้อง สบายดี FC ทุกคนเนาะ สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่เสี่ยวโทร เอ้ย แชทไปให้มากินปลา สิได้อยู่บ่ปลานะ
บ่ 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 เปลี่ยนแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนจากปลาเป็นไก่แล้ว
เอ้า เว้าแล้วว่า
ไม่รู้จะซื้อแล้วไหน
เว้าแล้วว่าให้มากินปลา
เปลี่ยนจากปลาเป็นไก่ เปลี่ยนจากปลาเป็นไก่
มาแล้ว
ไก่ตีนะ
มาพี่มา
เออ ไก่ตี ไก่ตี
ถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้ สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดี
กัปตันเป็นพ่อครัว
สังสรรค์กันหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่ได้เป็นได้
ฮะ
เขาให้ซื่อๆ แล้วก็ปะครัวมาเฮ็ดเลยได้
เป็นเด้อติ
บ่ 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 เฮ็ดบ่เป็น
อาบน้ำแล้วแล้วนะ ก็นี่นะ
อาบน้ำคือกันเลยนี่กะ
ว่าเรามากินปลา
ปลาได้เดียว
ไอ้ยะ
ไก่ผู้โอก
ผู้โอก หอนสบายอีก
ต้มใส่ข่าเด้อ มีแล้ว
ต้มใส่ข่าโลด
โอ้ย กัปตันเลย
กูเบิ่งคักแล้ว ย่านบ่ได้กินนำมื้อนี้ คันกูบ่เฮ็ดเองนี่
บ่ได้ขุดนะ
เอากูโทษล่อถ่านได้เลย
เห็นไหม ไผบ่จังว่าเห็น
โอ้โก้ย ผ้าเหลือม ตายแล้ว
บ่ เหลือมอยู่ไกล บ่เป็นหยังดอก
มันอยู่ไกลเนาะ
ปลาก็เหลือแต่โห
ผู้ไทย
เพิ่นซอยไว้หั่นนะ
เหลือแต่โห
เหลือแต่โห
ปลาคองขึ้นลุงแหล่
เพิ่นน่ะบ่กินเบียร์
เอาปลาคองขึ้น
กินน้ำแดงเอา
เอ็ดในเรื่องของมีได้ปลาอีกเลย
เอาบ่แม่นเจ้าที่ขับรถลงไปส่งค่ำ
เอาลงไปค่อยเอา
เฮ้ย
ขับรถไวๆ
ลงไปพี่
กันอีกแล้วเนาะบัดนี้
ฮะ โอ้ย น้ำเก๊กฮวยมาอีกแล้วพี่น้อง
แต่พ่อกูจะว่าหากระแจรถบ่เห็น หากระแจรถบ่เห็น
เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ในตะเวนในห่อ 5,000 มาเก็บเด้อ
สามห่อ
ออกอัน
กินน้ำแดงให้เราหน่อย
มึงจ่ายเองบ่
แพ็คหนึ่งยังบ่เหลือ มึงมีเงินจักบาท
ออกมากินปลาอยู่บ้านน้อยพี่น้อง ผัดมาได้เจอไก่ผู้โอก
มีแม่นมากินปลาเด้อนี่
แชทเข้าไปว่าออกมากินปลาเด้อยาย
เหลือแต่โห แม่เสี่ยวมากินปลาเด้อ เหลือแต่โหพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งไก่ตีโต 2,000 พี่น้อง
มาเด้อ 2,000 นะ
นี่แหละ
มา มา
มันสิแซ่บส่ำใด
ไก่กัปตันบ่
เอามาเลย มาเป็นพ่อครัวโลด
5,000 ยังเคยกินมาแล้ว
โห
3,000 ยังเซ็ตมาเลยได้นี่
เอ้ย ว่าเราไปตึกแห
พอแล้วนะ พอแล้วนะ มา มา มา
คือ
เดี๋ยวมันจะหอมเพื่อน
คือไปเอาแหบักหำ
เออ
มันค่ำ
มันจะหอมเปล่า
ฮะ ค่ำนั่นแต่ว่าอัน
นี่น้ำแดงยาย
ตึกกลางคืน
ขอบใจหลายๆ
ปลามันเห่าพัง
เฮามีเพลงเฮา
นี่เด้
โอ้ย
คนนี่แหละพี่น้อง
รอดไผ่
แสดเข้าไปว่าออกมากินปลาเด้อผัดมาได้กินไก่ผูก
เรียนในโทรศัพท์
กินอยู่ในบ้านเฮาเองนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอก
นี่
ฮะ
เด้นี่
บ่ได้ชุมนุมหลายคนเด้อพี่น้อง 4-5 คนหนึ่ง
คือเวทประกาศ
เอาบ่อยากใกล้นี่
เออ
โอ้ยมึง
เป็นหยัง
ยูทูบเบอร์มึงเป็นผู้ดันซื่อๆดอกอันเนี้ย
เออ
สันบ่
ก็ไม่ได้นะว่าเป้งๆแล้ว
เออเป็นไงมันบ่เกี่ยวกันดอก
แต่ว่ากินน้ำแดงอีกแล้วพี่น้อง
กูบ่ได้ไป
โอ้ยให้นั่งก่อนเนี่ยต้มก็ได้
ฉันให้เราออกมาสู้
นี่เอา
มา
เอาแล้วคนเขา
มีผู้เฮ็ดนะคอย
ดอนน่ะจะหมักอยู่บ่ น่ะ
เด้อพี่น้องเด้อมีได้กินปลาแล้วกินไก่บัดนี้
เป็นแบบไต
ไอ้หมักผิวสีแทน
ข้าวข้าวนี่
ไอ้หมักผิวสีแทนบ่ได้หมักคนผิวขาว
บ่มันขาวลายมันกับบ่งามอ่ะจะแบบขาวแบบพอกันปานกลางนะคะ
ทานแล้วเด้อ
ธรรมชาติธรรมชาติมันสิงามกว่าแบบขาวๆแบบ ขาวแบบ
ออกมาผัดปลาตัวบักใหญ่บ่เฮ้ย
ผู้แป้วนะผู้มัน
ปลาปีพี่น้อง
เคยมีคนขาวบอกว่าแนมตายเสียได้
ปลามีปีก
ก็ต้องธรรมดาเนาะมันสุดตาแต่พวกนี้มันนานมันสิบ่สุดแบบ
เห็นคนขาวบอก มาขาว
เกินอีหยังนะเขาจะเอาแบบเบิ่งนึก
ไปแม่ไปหาผ้ามาสิเจ้า
ยังเกาะข้างในบ่
บ่ได้ผ้าบ่
ไปผักมีหมุนมาได้
เอา อันอาหารมานั่งครับ
ค่ะเอาไปเห็น
มึงสลามาสักกูสินั่งเอง
นั่งยังกู
ครัวแบะ
เออ
มา
มึงเฮ็ดหยัง
เฮาว่า
ครัวอยู่ใช่แบะ
ยังบ่ทันได้ใส่เนี่ยกูเอามาเสร็จเบียร์ซื่อๆเนี่ย
เฮาว่า
แบะไปบ่เอามากินแม่
ยังบ่ทันได้ใส่เลยนี่นะ
ของใหม่ๆบ่
ยังของใหม่ๆเอามาเสร็จเบียร์นี่
บ่มีแนวติดแผลเลยเนาะพี่นายนะคนเจ็บแผลนี่ไหม
เราผ้า
อันเฮาเบิ่งว่าเครื่องครัวอีหยังนี่คือสิมีวางเจ้ามานี่เลยเนาะยาย
เฮ้ยเศร้าเลยนี่ตั้งแต่ขาดอยู่ผม
ฮะ
เก็บกินกันแหละ เอาก็เก็บกินกันแหละเลย
เก็บกินกันจนหมด
เรากินเหรอ
โอ้ยก็มีเบิดแหละก็มันก็มีแบบว่าพ่อได้เห็ดกินแหละอยู่คนเดียวเลย
อะไรมาแล้ว
มัน มันหักมีบ่
แล้วแล้ว
นี่
พอแล้ว
เออพี่เนาะ
พอแล้ว
แล้วมีตอนที่เขามานี่แหละ
พอแล้ว
แม่นแหละ เฮือนครัวมีอันผู้หญิงมันก็
แม่นอยู่ไอ้เตย เอิ้นพัวว่าอะไรเนี่ยแม่นเนาะ
แม่น
เขาเอิ้นแม่แล้วนะป้าบอก
จักข่อยเอิ้นแนวใด
เอิ้นลุงเลยนะ
โอ้
ไอ้เอิ้นพี่อ่านยังแบบมีแบบดูเอิ้นลูก
เจ้าเอิ้นแม่ข่อยแนวใด
เอิ้นสาว
ฮะ
เอิ้นเอื้อยกัน
ไปเรื่อยบ่
ที่จริงกับบ่ฮู้คือกันเด้อสิเอิ้นน่ะสาวบ่จักแหละ หากข่อยเอิ้นนะมีแต่แม่ใหญ่จันโทแม่ใหญ่จันทาที่จริงนะมันบ่แม่นหากข่อยเอิ้นแล้วในฐานะเราเฒ่า
นี่นะนี่ผู้นี้นี่ขาวเนาะขาวแห้งเลยขาวจนดอนเลยนะเรากินคอลลาเจนนะ
มันบ่งามคนขาวหลายกะ จะต้องไปเบิ่งอะค่ะไง จะไปสังเกตเบิ่ง
เออสายควันสายนะบึง
คนขาวขาวแบบขาว
พ่อบ้านแขก
โดดเลยนะมันเบื่อ
พ่อบ้านแขกไอ้คอมเมนต์
ในเจ้ายายเจ้าเสียหยังเจ้าคือบ่ข้างน้ำไว้ยาย
ขักว่าซั่น
เออ
เจ้าคือบ่ข้างน้ำไว้ไผลูกหุ่น
ทางน้ำยังอบบ่
เอ้า
อบบ่คือว่าย่างพอวะ
ฮะ
ตู้ตอนขี่
สิย่างบ่
ครับ
เฮ็ดไปได้ก็
เฮ็ดได้ได
เฮ็ดไปได้
เว้ากับบาป
ครับ
ฮะฮะส่วนหนึ่งนะปิ้งส่วนหนึ่งนะต้ม
ส่วนใดปี
ส่วนค้าและปีก
ขากับปีกนะปิ้งกายนั่นน้ำโตคอนะแม่นต้ม
เครื่องในต้ม
พี่น้องเอ้ยไก่ตัวเดียวนะ
ต้ม
ไก่ตัวเดียวนะซุเพิ่นสิเฮ็ดหลายแบบเด้
หัว หัวน่ะกับปิ้ง
ต้องหมักบ่หมักน้ำบ่ หมักก่อนบ่ค่อยปิ้ง
ไก่ตัวเดียวน่ะทั้งสิปิ้งทั้งสิต้มพี่น้อง
ก่อนมาก่อนแล้ว
เพราะว่าไก่มันแพงซุเพิ่นว่าก็เลยแยกกันกินหลายส่วน
บ่แม่น
ไก่แพงก็ได้ห้าสู้มีกินนะพี่น้อง
อืม
ตอนมีอยู่ไก่เป็นหมื่นก็ซื้อ
บ่เราได้ผัวแล้ว
ไปกินอีกอย่างหรือคนละสิบเนี่ยบ่
อ้าวมันเขาเจะมักสวยมักงาม
มันมีอันหนึ่งอยู่มันโหลดหุ่นได้
เป้เท่าใดนี่นะ
ลืม
บ่แล้วเป้
เฮาอันออกมากินปลากินไก่กันอยู่ในบ้านน้อยนะโมงเฮาพี่น้อง
เออ
บ่ได้ซุ่มนุมหลายคนดอกเนาะ
ได้ยี่สิบแบบนี้นะ
เพิ่นบ่ให้เกิน10
เพิ่นบ่ให้เกินหาคนแต่เฮาน่ะได้หกคนแล้วเจ็ดคนแล้ว
บ่ให้เกิน10
สาวจะมาเป็นผู้บ่าว
ปกติน่าจะเป็นหัวเป็นสาวอ่ะ
ปีกูก็บ่เอากู
เราเป้เป็นแสนบาท
ปีนี่เว้ยปีกูก็บ่นะเด้
บ่
ตั้งกี่ท่าคลิป
ผู้อันผู้ถ่ายคลิปกันแล้วโอ้ย
บ่
เอากันลอยถ่ายชุมเจ้าสิเว้าหยังกัน ชุมเจ้าก็บ่ได้เว้าแนวอื่นดอก คันชุมเจ้าเว้าผิดไปข่อยก็สิสต็อปกล้องไว้อยู่ดอก
ให้คอยนี่บอกเดี๋ยวใครยุ่งสั่งเดี๋ยวเราเขาไปรับคิวเขาเจ้า
แดงแดงแดงบ่
บ่
แน่
อันเด้น่ะน้ำแดงน่ะแก้วของเฮานะ
หนักนะ
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้กิน
มือน่ะกูข้างกูได้ที่กูมากูมาแต่เปิดตู้เต้นผู้เดียวกูมือสิผูกแขนมาแต่บอยนะ
ได้เมื่อกี้ที่วางบอก
ตอนนี้นะ
แม่นต่อมือใหม่มาอีก
ข้านำผมก็ข้าอยาก
มือน่ะเบิด3,000มือมือสีสว่างนะ
ใครเด้ออันอยู่ห้องแบบส่วนตัว
สบายดีจานคือเล่นขี่อาจารย์
นานเลยมันบ่มีไผเหตุได้มาเหตุแล้ว
เออ เออจานเล่นขี่แล้วพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ล่ากัน
ล่างใช้ปลาไก่ ดิ้นกะเว้าไปนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย พอได้โฮ คันมีเว้าก็มีได้โฮครับว่าคันมีได้โพก็มีได้รู้ คิดว่า
มีไม่ได้โพก็ไม่ได้ตับ โอ้ยได้ตับคือเก่าเด้
แน่นอนบ่
หวายได้ตับคือเก่ากูเดียว
พระมือเข้าหน้าตับ
เดี๋ยวที่เขาไปปิดตา
ฝากซ่องน้ำหน่อยเด้อพี่น้อง
เป็นยากเลยเนาะ
จักซ่องอิหยัง
ฮีโร่คู่บ้านนอก
ฮีโร่ ชื่อซ่องคือเป็นตาโก้ปานห่านได้พี่น้อง
ฝากซ่องน้ำหน่อยเด้อพี่น้องฝากติดตามน้ำหน่อยเด้อ
ข้าว่ามันเขาเจ้ากดเข้าไปบ่เห็นเขาเจ้าสิ
เห็น
ฮีโร่
ฮีโร่คู่บ้านนอก
จานกะจานเนี่ยติเด้อครูบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
เอาครูโน่ก็ยังเป็นอาจารย์ก็ยังมาเอิ้นครู
อืม
อันนี้ก็ครูคือกัน
เบิ่งต้มไก่ก่อนมีได้อบซ้ำพี่น้อง
ไปผากอย่าไปผากมันส่องคนบ่ดังอะ
ว้า
คนดัง
สองคนบ่ดังสองคนดัง
ปิ้งก็ได้พี่น้อง
บ่มีคลิปลง
ต้มไก่มาแล้วพี่น้อง
มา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 
มีหยังแน่
มามาต้มไก่ก้อยปลา
ก้อยปลา
หมูหนังกินสองคนอยู่สิเบิดล่ะ
5-6 ตัว
เป็นคลิปผู้ได้ใช่ป่าวะเอาตัว
ชิมดูชิมมือไว้ปรุงเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อเสียทัด
เสียทัดปรุง
เสียทัดปรุงเอง
ต้มไก่ได้
หูได้
เนี่ยเฮ้ย
ยาย
จืดบ่
ท่านละชิมครับเออ
สวีได้แล้วสวีได้
อยากสด
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อยากสดร้อนๆบัดเย็นก่อนบ่
สดรู้ผู้ว่า
ไม่ได้ใส่ขาปะเนี่ย
มาสดเบิ้งมาสดเบิ้ง
ข่อย
เย็นเบิ้งแต่
ข่อยบ่มีค่าเลยครับช่วงนี้
ในสวนคือบ่เห็น
นี่ดูว่าชิงไข่บ่
เออ
เฮ้ยมึงก็ไปกลมาปลูกไว้ที่เมียมาล่ะ
อืม
ก็มี
นั่นนี่ไม่เย็นแต่ว่าหาเสียมบ่เห็น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันจำปลาต้มไก่
ปิ้งไก่ท่านได้สุก
ฮ้อนพี่น้อง
อืม
คักเลย
ออกมากินข้าว
ว่าอายุมันจะข้าวเนาะครับ
เฮือนยายพี่น้องเฮือนหมู่
โอเคแล้วบ่
เอามากินข้าวเฮือนแม่เสี่ยว กินข้าวนอกบ้านพี่น้องอยู่กลางป่าบรรยากาศเย็นโจย
กัปตันน่ะเป็นแล้วพี่น้อง
เสื้อบ่เสื้อขันเจ้าไปลงน้องมันเย็นอยู่
กัปตันน่ะเป็นแล้ว
ๆเป็นหยัง
คันยังหยอกยังแงก
โอ้เป็นเอดส์บ่
ทีมยับไปแล้วใคร
ติดแล้วติดแล้ว
เป็นอัลไซเมอร์บ่
โควิดโควิด
โควิด
โควิดยังสิคัน
เออ
คันไหน
โควิดคัน
อาบน้ำแล้วก็ตู้ห่อนขึ้นขั้นยังยองแงกขึ้นไข่ขึ้นโลด
บ่เป็นคันโลกบ่อาบน้ำ
แต่ลงสดมันหอดละลายเพื่อมึงเศร้า
ภูมิแพ้บ่
อืม
เป็นภูมิแพ้บ่
ภูมิแพ้
มึงต้องเป่าสดโลกมันจังเศร้าโควิดมึงน่ะ
อืม
กินยาแก้คัน
กูตายก่อนโควิด
บ่คันผิวหนัง
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
ตี้ส
เออได้เสียหายอยู่
พูดนะมาขอยาอีกแล้วยา
มี มีในนี้เป็นหมอโซนโตได้ค่ะในนี้พี่น้องเอ้ย
มาขอยาน้ำยายฉันพี่น้องเอ้ย
จานลูกปีนปีนสะอาดบ่เด้
จานโลหิต
จานเจิดท่านเจิดนี่อยู่
อัน เอิ้นออกมากินอันก้อยปลาต้มไก่เพิ่นมาขอยาแล้วมากินไปเนาะ ป้าว่าก็ได้แล้วยาแก้ไอ นี่
เพราะว่าเราเอามากินปลาเด้อพัดไก่ตีผู้บักใหญ่พี่น้อง
เนื้อปลาก็ บ่กินน้ำมันก็กินเบิดแล้วมันแซ่บ
ปลากับจนบ่เป็นตาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยตึกมือบาทได้กับอินซิ่งมิดอินซิ่ง
คันฝนจะตกในนี่นะซาแต่เก่านี่คันลงคลองนี่พี่น้องเอ้ย นี่เขาว่านะปลาน้อยนะ
พวกปลาขึ้นขนาดใบเวิร์นคูณได้ปลา มอง
เมื่อคืนได้เขาไปเขาว่าปรับลมมาก็แมงมาไม่ได้ก็ว่า
เดี๋ยวมันแล้วซะก่อนสิชวนไปสอน ยันยกขึ้นบ่ได้อีกตาเบิ่ง
ใช่
อยู่คลองน่ะ
บ่เลยครับ
อืม
ตอนอยู่น้องเนี่ย
เออ อย่าแก้แพ้
อืม ขอบใจหลายๆยาย
ให้ตัวมึงทานเลย
รถกระโยก
อ๋อไปแปลว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไปสร้างอยู่พุ่น
และคัน
กินข้าวสองคนนะพี่น้องเอ้ย
ทำให้ง่วงมากเฮ้ย
เขายังมีทัน
กินตัวนี้นะอยู่กึกเลยนะ
เออ
อืม
เศร้าคันแล้วนะ
ต้องให้กินกลางคืนคะแนน
เออ
มันง่วง
ง่วง
อืม ไปกินกลางเว้นเจ้าเฮ็ดงานบ่ได้
มาฮอดนี้ก็ได้เวลาพอเหมาะพอสมควรนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาได้เด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี